ไม่หนีโรงเรียน ไม่เถียงข้างฝา ไม่หาเรื่องเพื่อน ช่วยเตือนคนผิด ไม่ติดอบาย ไม่ไปเล่นเกม สนใจคำสั่ง เชื่อฟังคำสอน แน่นอนเด็กดี ในบริเวณวัดพระจันทร์ใครไม่เคยเห็นที่โบสถ์ที่วัดพระจันทร์ อยู่ง่ายๆครับ โบสถ์เป็นธรรมชาติครับอยู่เรียบๆง่ายๆ ครับ แล้วก็ รักชาติ รักศาสนารักพระมหากษัตริย์ไม่รู้จักเลยเหรอลูกไหนใครรักชาติลูก ศาสนา ไหนใครรักพระมหากษัตริย์ ไหนใครชอบลักขโมยสิ่งของ ไหนใครชอบลักขโมย คงไม่มีหรอกนะ เอาละเมื่อเราเป็นเด็กดีได้ยินแต่เสียงผู้ชายไม่ผู้หญิงยังไม่ได้ยินเลยนะหรือว่าไม่มีผู้หญิง ลองไปยกเที่ยวนะเด็กดี มีกระเทยด้วยเหรอคะ ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะดูสักนิดหนึ่งว่า เสียงเด็กดีจะดีขนาดไหนเด็กดีโรงเรียน ไม่เสียงข้างฝา ไม่หาเรื่องเพื่อน ไม่เตือนคนผิด ไม่ติดอบาย ไม่ไปเล่นเกม สนใจคำสั่ง เชื่อฟังคำสอน แน่นอนเด็กดี เด็ก ขอนะครับผมไปร้องด้วยครับ ดังแค่นี้นะ อนุบาลพระอาจารย์เนี่ยนะแค่สิบคนที่ดังสุดขนาด อ่าตึกที่ปัดกระเทือนนะนะ ความรักษาจะไม่มา อา ไม่มีอะไรครับ หรือของขยะ มาจากติดตามกระบวนการ เหตุทางตอนนี้เป็นประโยชน์รู้ว่าคนคน ไม่ดื้อเด็กดื้อ ไม่ดี เด็กดื้อ โดนตี ทีวี สั้นแท้ แม่เอ่ย เด็กดีก็บอกว่าหน้าที่อย่างแรกทำอะไรลูกตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทีนี้พระอาจารย์จะพาไปให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ลูกสามอย่างเรียกว่าไตรสรณคมไตรแปลว่าสามสรณะแปลว่าแปลว่าที่นับถือที่พึ่งธรรมะนังหรือว่าธรรมนะนี่แปลว่าทางทางเป็นที่พึ่งของเรามีอยู่สามทางก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย จบเป็นพระธาตุ ที่มันหายไปไหนมา เอ๋เด็ก ปั๊มปั๊มก็ไม่ ไม่ไม่ เป็นไร ถ้าก็ลูกไปสาธุพร้อมกันนะลูกนะวันนี้วันพระใครอยากได้บุญไปสาธุดังๆให้อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันตีสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติยันตีตัสมาธิลังวิโสทาเย สาธุมีจริงหรอก ไหนใครไม่เชื่อ ไหนใครเชื่อว่าทำดีได้ดี ไหนใครเชื่อว่าทำชั่วได้ผลชั่วไหนใครเชื่อว่าทำมั่วได้เจ็บ ไหนใครเชื่อว่าทำมั่วทำข้อสอบมั่วได้ศูนย์ อ่าฉะนั้นเราต้องขยันหมั่นเพียรตัวไม่ใช่นรกวัดป่าหลักร้อยนะนั่นเขาสมมติขึ้นมา ให้เราเห็นลูก ถามว่ามีจริงไหมในพระพุทธศาสนา ไหนใครเชื่อลูกไหนใครเชื่อว่ามีจริง ไม่เห็นมาแล้วเหรอลูก ฟังผอเล่าเลยผอเล่าอย่างนี้เลยนะถ้าเรื่องนรกเนี่ย พระอาจารย์เล่าไปได้ซึ่งผอแล้วบอกก่อนพระอาจารย์เคย อบรมนักเรียนผอมาพูดเลยพระอาจารย์รีบยกโปรเจคเตอร์กลับเลยพระอาจารย์อายผอผอพูดเรื่องนรกสวรรค์ที่ได้ชัดเจนมากเลยพุทโธ นั่งคุกเข่าลูกชาติเทหูเทศทางพระกวาตา อภิวาเท มิกราบลง สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามิกราบลง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆ สังฆังนา มิกราบ ขอบคุณพระอาจารย์พร้อมกันนะครับขอบคุณครับพระอาจารย์ปอ อย่าไปเห็นพระอาจารย์ตรงไหนพอคิดถึงพอคิดถึงพระอาจารย์อายแล้วนะจะไปจารย์พระอาจารย์แมลงปอไม่ได้นะจะไปดึงกระโปรงพระอาจารย์ได้กระโปรงนะลูกกระโปรงเดี๋ยวหลุดลูก อ่า นะเวลาเจอหน้าพระอาจารย์นมัสการพระอาจารย์ลูกไม่ใช่ไปถึง